อือหือ อร่อยมาก อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้เราอยู่ที่บางบัวทองกับซีรีส์ฮาลาลเอยฮาลาลใจบางบัวทองนะจ๊ะ10ร้านเด็ดๆเนี่ยนะคะ
วันนี้มาถึงร้านที่ 5 อยู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือนายเดทั้งหอยทอดกระทะร้อนเย็นตาโฟ
มี
และก็มีสุกี้ด้วย แต่มาถึงนี่เราก็ต้องตามไปด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือเลย เส้นหมี่ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเรือนายเดะเนี่ยเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต้นตำรับเลย แนะนำเพื่อนๆให้สั่งเผื่อไว้เลยนะ จะได้ไม่ต้องรอนาน เปิดประเดิมคำแรกบิสมิลลาห์นิ่งลูกชิ้นเนื้อเขาแบบมีความเด้งมาก เมนูต่อไปก็คือสุกี้ทะเลกระทะร้อนสุกี้ทะเลของเขาอ่ะมีความน่ากินมาก จุยซี่ ผมขออนุญาตราดน้ำจิ้มแบบหมดถ้วยไปเลย เพื่อความหนัวทำการกุเลกุเลกุเลผงตัวตัวตัวขอยัดเข้าปากครับบิสมิลลาห์อามงำงำงำต่อไปเป็นคำที่สองขอเป็นปลาหมึกเด้งดุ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 งสุกี้ทะเลของนายเด็กก็อร่อย เมื่อความคาวมันไปแล้วความหวานก็รีบเปิดตัว เปิดตัวขนมถ้วย
ขนมถ้วยของร้านในเดะมีความมันแล้วก็ความหวานอร่อยมาก จัดไปคำโตโตดุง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 ขออนุญาตไปเต้นในปากนะครับบิสมิลลาห์
กินชิ้นเล็กไม่จุใจขออนุญาตกินชิ้นใหญ่เลยละกันงามหนอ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 มพี่ชีลิงขอกินขนมหวานด้วยดุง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 ฝากกดติดตามเพจขยันแดกด้วยไว้เจอกันใหม่กับขยันแดกอัสสลามุอะลัยกุม